เช็คโปรแกรมสัปดาห์แรกในเลกที่สองวอลเลย์บอลไทยแลนด์ลีก สองพันยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง สวัสดีครับมาพบกับช่างยอดเช่นเคยนะครับ เอสโคล่าวอลเลย์บอลไทยแลนด์ลีกครั้งที่ สิบเจ็ด ฤดูกาล สองพันยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง นะครับที่อาคารกีฬานิมิบุตรในวันที่ ยี่สิบเก้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับประเภททีมชาย สิบนาฬิกาสี่สิบห้านาทีไดมอนด์ฟู้ดไฟเชฟสปอร์ตคลับพบพยัคฆ์เซนเซ สิบสามนาฬิกาสี่สิบห้านาที โกซิตี้มอเอเชียเกาะกูดคาวาน่าพบพิษณุโลก วี ซี ประเภททีมหญิงนะครับ สิบเจ็ดนาฬิกานครราชสีมาคิวมินซี วี ซี พบขอนแก่นสตาร์ วี ซี นะครับ วันที่ สามสิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับประเภททีมชาย สิบนาฬิกาสี่สิบห้านาทีนครราชสีมาคิวมินซี วี ซี พบยากุโซ อาร์ เอ็ม ยู ที ที สมุทรปราการ วี ซี นะครับประเภททีมหญิง สิบสามนาฬิกาสี่สิบห้านาทีไดมอนด์ฟู้ดไฟเชฟสปอร์ตคลับพบนครนนท์นะครับ สิบเจ็ดนาฬิกาสุพรีมชลบุรี อีเทค พบโปรเฟก อาร์ เอส ยู วี ซี นะครับก็แฟนๆวอลเลย์บอลสามารถรับชมการถ่ายทอดสดได้ทาง เอ ไอ เอส Play และ พี พี ที วี นะครับถ่ายทอดสดให้ทุกคนได้ชมกันนะครับและนี่ก็คือโปรแกรมสัปดาห์แรกในเลกที่สองนะครับวอลเลย์บอลไทยแลนด์ลีก สองพันยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ที่ช่างยอดนำมาฝากทุกคนนะครับสำหรับคลิปนี้ช่างยอดก็มีข่าวอัปเดตเพียงเท่านี้นะครับรบกวนฝากกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารวอลเลย์บอลต่างๆที่ช่างยอดจะมาอัปเดตให้ทุกคนได้รับชมกันนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้นะครับสวัสดีครับ